การที่เรามีแอปพลิเคชันเนี้ยที่รวมทั้งออฟไลน์และออนไลน์เข้าด้วยกันเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อ Fulfillment Center กว่า 2,300 แห่งทั่วประเทศเนี่ยรวมอยู่ในที่นี้ก็เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงช่องทางการใช้จ่ายออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้นใกล้บ้านมากขึ้น ลูกค้าก็จะได้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยที่สดขึ้นที่ใหม่ขึ้นในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น จุดเหล่านี้มันจะเป็นแต้มต่อที่ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อระบบออนไลน์และระบบออฟไลน์ของเราได้อย่างไร้รอยต่อ แล้วก็นำหน้าคู่แข่งรายอื่นๆ ที่อยู่ในประเทศไทยณตอนนี้ เมื่อปีที่แล้วนะคะ เป็นช่วงที่เรามีการ rebrand จาก Tesco Lotus เนี่ยมาเป็น Lotus ซึ่งทุกๆคนเนี่ยคงจะเห็นว่าแบรนด์ใหม่ของเราเนี่ย Lotus เนี่ยเรามี apostrophe แล้วก็มี S อยู่ด้านหลัง การที่เรา rebrand มาเป็น Lotus เราต้องการที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยเป็น destination ของ Smart Solution เรามีพันธกิจที่เราบอกกับลูกค้าบอกว่าเราต้องการให้ลูกค้าของเราเนี่ยมี Digital Smart Life Solution ที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะเป็นคนที่ offer solution เหล่านั้นให้กับลูกค้าเลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราจะทำยังไงให้ Lotus ของเราเนี่ย smart มากขึ้นสำหรับลูกค้าเหมือนกัน และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือการที่เราบอกว่าเราอยากจะเป็น Omni Channel Retailer การทำให้ประสบการณ์การช้อปปิ้งของออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยไร้รอยต่อแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็น touch point สำคัญเลยที่ทำให้การเชื่อมรอยต่อตรงนั้นเนี่ยเนียนที่สุดสำหรับเรา เราเนี่ยพัฒนาทั้งตัว Smart App หรือว่าพัฒนาตัวที่เป็น Loyalty Program อันใหม่เนี่ยเริ่มมาจาก Pain Point หรือว่าจุดเจ็บปวดของลูกค้าเลยจริงๆเนาะก่อนหน้านี้สิ เรามีแอปพลิเคชันอยู่หลายตัวมากเลย การที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ต้องเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งเนาะการที่จะใช้ตัว Loyalty Reward เนี่ยก็จะเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งยุ่งยากไม่สะดวกสบายสำหรับลูกค้าเลย เพราะฉะนั้นการที่จะเป็น Omni Channel การที่จะเป็น Smart Life Solution ให้ลูกค้าเนี่ยมันต้องเอาทุกอย่างมารวมกัน Pain Point ที่2เนี่ยคือเรื่องของตัว Loyalty Reward Program เนอะเราต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็น retail แรกเลยที่ launch ตัว Loyalty Reward Program มาเมื่อ 12 ปีที่แล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างที่มันตอบยุคตอบสมัยเมื่อ 12 ปีที่แล้วเนี่ยณวันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าละอาทิเช่น วิธีการคำนวณสะสมแต้มของ Club Card ในอดีตเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยากเข้าใจยากสำหรับลูกค้า เราก็ simplify มันให้มันง่ายขึ้นตรงไปตรงมา สิ่งเหล่านี้เราใช้มาเป็นแกนสำคัญเลย ในการพัฒนาแอปพลิเคชันเราเพื่อจะตอบโจทย์ไปถึง Smart Life Solution แล้วก็ Omni Channel Retailer ของ Lotus ค่ะ ต้องบอกว่าเรามีลูกค้าที่เป็นฐานสมาชิกเนี่ยมากกว่า 20 ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าถึงข้อมูลในการจับจ่ายใช้สอยของลูกค้า พฤติกรรมในการใช้ชีวิตของลูกค้า ผ่านตะกร้าที่ลูกค้าซื้อว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยเข้าไปในแอปพลิเคชันของเรา และได้ offer หรือได้โปรโมชั่นที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ในอดีตเนี่ยเราอาจจะทำการตลาดแบบเนี้ยในลักษณะการให้ offer เป็น segmentation หรือเป็นกลุ่มของลูกค้า แต่ด้วย เทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยการใช้ AI ระบบ Machine Learning ทั้งหลายเนี่ยเราสามารถให้ offer หรือโปรโมชั่นต่างๆกับลูกค้าเนี่ยเป็นระดับปัจเจกบุคคลหรือเป็น personalize ได้จริงๆ สมมุติว่าถ้าพี่เป็นคนที่ชอบการทำอาหารมากเลยและชอบทำอาหารต่างประเทศอย่างเงี้ยถ้า Lotus เรามีแซลมอนใหม่ๆที่เข้ามา มีเนื้อแองกัสที่เอาเข้ามาใหม่ เราก็จะจัดส่งตัวที่เป็นคูปอง offer ส่วนลดให้กับลูกค้าทั้งหมดที่พี่เล่ามาเนี่ยเราต้องการที่จะให้ personalized value ที่ goes beyond แค่ราคาอย่างเดียว อยากให้เกิดความคุ้มค่าที่ระดับปัจเจกบุคคลได้จริงๆค่ะ จริงๆ แล้ว Lotus เนี่ยเราทำแคมเปญต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่า แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของการช่วยผู้บริโภคเนี่ยลดค่าครองชีพมาตลอดเลยเนาะในระยะเวลากี่ปีที่เราอยู่กันมาเนี่ยแต่ครั้งเนี้ยเป็นความพิเศษที่มากขึ้นไปอีก เพราะว่ามันเป็นการตอบแทนให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าสมาชิกของเราที่เรามีอยู่ 20 กว่าล้านคนเนี่ยนะคะให้เข้าถึงความคุ้มค่าต้องบอกว่าความคุ้มค่าขีดสุดของ Lotus จริงๆ เราบอกว่าราคา My Lotus จะเป็นราคาที่ดีที่สุดของ Lotus ที่ลูกค้าเข้าถึงได้ เราเลือกสินค้าที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้กว่า 200 รายการเลย เอามาลดราคาแบบพิเศษในทุกๆเดือน ลูกค้าที่โหลดแอปพลิเคชัน Smart App ของเรา แล้วก็ล็อกอิน My Lotus จะเข้าถึงสินค้าเป็น item ที่ลดราคาลงมาแบบ 40-50% เลย โดยสินค้าต่างๆที่เราเลือกมาตอบโจทย์ผู้บริโภคเนี่ยก็เลือกมาจากฐานข้อมูลของลูกค้าของเราเนาะโดยการใช้ AI เข้าไปดูว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นยังไง ตอนนี้นิยมผลิตภัณฑ์แบบไหน ก็เอาสิ่งเหล่านี้มาตอบแทนคืนให้กับสมาชิกของเราค่ะ เราอยากให้ Lotus วันนี้กลายเป็น Smart Community Center เราไม่ได้อยากจะเป็น Retailer ที่ทุกคนมองว่าเป็นแค่ Big Box อย่างเดียว เรามีหลากหลายช่องทางให้ลูกค้าเข้าถึงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์ ช่องทางออนไลน์ของความเป็น Omni Channel การเชื่อมต่อ Network ที่เรามี 2,300 สาขาทั่วประเทศเนี่ยค่ะเพื่อจะเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็น retailer เดียวด้วยที่เรามีศักยภาพในการทำสิ่งนี้ ในการเอาสินค้าอาหารสดลงไปถึง Fulfillment Center 2,300 จุดที่ใกล้กับลูกค้าของเรามากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือความท้าทายที่เราจะทำยังไงเพื่อจะพัฒนาตัวเราเองเนี่ยไปถึงจุดที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้จริงๆ นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของความ smart เนี่ยมันไม่ได้จบอยู่แค่ functional เนอะแค่ระบบแค่เทคโนโลยี แต่เรื่องของการทำยังไงให้ประสบการณ์การช้อปปิ้งของลูกค้าเนี่ยเวลามาที่ร้านเราแล้วเนี่ยมีความสนุกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์เหล่านี้ด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของ augmented reality เนอะหรือ AR เนี่ยที่เราเพิ่งเอาเข้ามาใช้ในแคมเปญล่าสุดของเราคือ Dinoverse นะคะก็ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาได้สัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงของการเห็นไดโนเสาร์เนี่ยเดินช้อปปิ้งอยู่กับลูกค้านะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยหรือน้องๆหนูๆที่อยู่ใน community แถวนั้นเนี่ยได้มีความเพลิดเพลิน มีความสนุกกับการมาจับจ่ายใช้สอยของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเป็น retailer ที่เป็น omni channel แบบสมบูรณ์แบบและไร้รอยต่อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ